ก็เรียบร้อยสำหรับการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟหน้าของลูกค้านะฮะเป็น TOYOTA YARIS นะครับมีปัญหาคือขับไปดับไปขับไปไม่ติดนะฮะลูกค้าเกรงว่าเป็นระบบไฟมาตรวจเช็คตอนนี้เบื้องต้นเป็นที่หลอดไฟทำการแก้ไขเรื่องหลอดไฟไปก่อนนะครับก็ทั้งไฟหรี่ก็มีปัญหาด้วยครับ test ไฟหนึ่งครับขอไฟหรี่ครับไฟหรี่ตอนนี้ก็มาปกตินะครับทั้งสองข้างนะครับ โอเคนะครับอันนี้เช็คก่อนนะครับ ครับข้างนี้ก็ไฟหรี่ครับ ครับขอไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็โอเคมาปกติครับอันนี้นะฮะไม่เกี่ยวกับระบบไฟครับเกี่ยวกับหลอดไฟคุณภาพที่ลูกค้าใส่มาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีแล้วนะครับ โอเค ไฟก็ได้ปกตินะครับขอไฟสูงครับโอเคครับไฟสูงก็ได้ปกตินะครับโอเคไฟตัดหมอกก็ปกติครับขอเปิดนิดครับ โอเคเรียบร้อยครับระบบไฟทุกอย่างนะเรียบร้อยนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องไฟสามารถปรึกษาให้เด่นโมดิฟายได้เราเปิดที่สาขามาขามคู่เปิดนะฮะเก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับมีอะไรเข้ามาปรึกษาได้นะครับก็ขอบคุณสมาชิกที่รับชมคลิปอ่านี้จากเด่นโมดิฟายระยองขอบคุณครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away.
ครับสวัสดีครับลูกค้านำรถนะฮะ TOYOTA YARIS มาแก้ปัญหาเรื่องของไฟข้าง ขวาไม่ติดมานะครับแต่บางทีทั้งสองข้างก็ไม่ติดนะครับลูกค้าไม่มั่นใจครับเคยเปลี่ยนหลอดไฟมาแล้วแล้วมีอาการอีกก็ให้มาตรวจเช็คว่ามีปัญหาเรื่องฟิวส์ระบบฟิวส์ต่างๆหรือเปล่าครับปรากฏว่าฟิวส์ไม่ได้ขาดนะครับแล้วก็มีปัญหาที่หลอดไฟคุณภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะไม่มาตรฐานทำให้อ่าอ่าครับแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของระบบไฟหลอดไฟไม่มาเป็นบางครั้งนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหลอดไฟหรี่นะฮะอันนี้ไม่ติดมาข้างหนึ่งนะครับอันนี้ให้ดูนะครับโอเคนะครับ ส่วนไฟนี้ก็ไฟหรี่มาปกตินะครับ ครับก็ทำการแก้ไขโดยการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมค่อย แก้ไขและติดตามผลต่อไปครับ